สำหรับใครที่อยากจะได้รองเท้าแตะแบบสวมนะ หามาหลายคู่ใส่มาหลายไซส์แล้วนะฮะหลายยี่ห้อแล้วไม่ถูกใจสักทีนะใส่แล้วปวดเท้าเจ็บเท้านะ แนะนำรองเท้าแตะแบบสวมรุ่นนี้ครับนะ Rubber Soul รุ่น FLEX นะเป็นรองเท้าแตะแบบสวมที่นุ่มมากๆนะนะยืดหยุ่นสูงมากๆเลยนะครับพื้นเนี่ยนะพื้นหนาด้วยนะ support ดีนะมีแรงสปริงมีแรงเด้งไม่ยวบไม่ย้วยนะ นะเวลาคุณเดินเนี่ยนะ มัน support นะแรงกระแทกนะ ช่วย save ข้อเท้าข้อเข่าข้อสะโพกเรานะครับใครที่อยากจะได้รองเท้าที่ใส่แล้วสบายนะใส่ยืนใส่เดินได้ตลอดทั้งวันนะนะเลือกรองเท้ารุ่นนี้เลย recommend แนะนำเลยนะฮะมีไซส์ใหญ่ถึงไซส์สิบสามนะตั้งแต่เบอร์ห้าถึงสิบสามนะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะฮะนะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะอันนี้พื้นรองเท้านะกันลื่นทุกคู่นะดีไซน์สวยมากๆครับเพื่อนๆครับนะใครที่อยากจะได้นะรองเท้ารุ่นนี้จดจัดไปเลยฮะนะโดยเฉพาะคนที่แบบว่าผิดหวังกับรองเท้าแตะแบบสวมมาหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์นะแล้วใส่แล้วมันปวดเท้าเจ็บเท้าเนี่ยรุ่นรุ่นนี้นะ support เท้าได้ดีมากๆนะนี่นะครับผมใส่ให้ดูนะ เนี่ยนะ นุ่มมากๆเลยนะเนี่ยนะเด้งดึงเด้งดึงสบายเลยนะคุณจะใส่เดินนะ ใส่ออกกำลังกายก็ยังได้เลยนะหรือว่าใส่ ในชีวิตประจำวันหรือว่าสวมใส่ในบ้านก็ได้นะเนี่ยจัดไปเลยฮะนะตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะ Rubber Soul รุ่น FLEX นะฮะ ถูกใจจริงๆครับ